จ้าพี่เจว่าไง
วันนี้ก็เป็นวันเกิดของเจ้าชายอสูรนะครับ
อะไรนะ
นี่กินกันแบบไม่มีเพื่อนเลยสักคน
ยังเลยพี่เจเพราะอยู่หน้าศาลพี่เจมาเปล่า
ชื่ออะไรคะ
นั่งกับพี่ก๊อฟเนี่ยนั่งกินวันเกิดกินข้าวกันกินยำอะไรเงี้ย
ชื่ออะไรคะ พูดค่ะชื่อค่ะ
ก็มีน้องน้องๆกันเองรอโอ้ยมันไม่โทรหาก่อน เนี่ยพี่เจมาดินั่งกินกันแบบว่าเรากินแบบอย่างเมื่อวานกันเลยพี่เจ
อ้าวรายงานตัวนี่ค่ะ
มาเลยมาเลย
Socialcam หน่อยค่ะ
อะไรนะ น้ำผลขาใหญ่ ก็เรามากินข้าวกันไงไม่ต้องกินนั่นเราก็ได้พี่เจ
ชื่ออะไรบ้างคะ ชื่ออะไร
ร้านลันล้าอยู่ลันล้าพี่เจ เนี่ยพี่เจมามันมีป้ายลันล้าอยู่อ่ะเป็นซุ้มสีขาวพี่เจมาเลยเจอแน่นอนอยู่ฝั่งริมริมอ่ะ
แว่น ชื่ออะไรคะ ค่ะ
จ้าอยู่ฝั่งที่พี่เจกับพี่แบมมานั่งกินกันแต่ว่ามันพี่เจมาเลยมันเข้าไปได้ไอ้สีขาวมันร้านเดียว
เย็บหลบไม่พ้นหรอกไงก็ไม่พ้นมันใหญ่มาก
จ้าจ้าจ้า
ใช่แล้ว วันนี้วันเกิดก๊อฟ จะไลฟ์จะแบบไลฟ์พ่อไลฟ์แม่ทุกปีเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะ วันเกิดทีไรพ่อแม่ไม่เคยจะอยู่ด้วยเลย นี่กินกันอยู่แค่นี้วันนี้ไร้เพื่อนไร้ฝูงครับไม่มีใครคบแล้วนะ
กินเมากินเมา
เก่ง
นอนแล้ว
ของฝานมาบอกชื่อก่อนแล้วลูก ของฝานไม่นี่แล้ว
ก็ระวังนะระวังนะ
หนูชื่ออะไรคะ
ขอระวังแล้ว
ชื่ออะไรคะ ไปได้แล้วค่ะพอแล้วค่ะ บายครับกินก่อนนะคะ